ก็ไหนๆก็เลือกเขามาแล้ว
ครับ
นะครับเราก็ให้แต่เราไม่ได้ให้ฉันทามติเขามาเพื่อเป็นสแกมเมอร์ <laughs> เราให้ฉันทามติมาเพื่อปราบสแกมเมอร์
อืม ครับ
ก็ต้องทำจริงไหมครับแล้วถ้าสงสัยว่าใครเป็นเทาจริงๆเนี่ยมันก็ต้องสืบสวนสอบสวน
อืม
นะครับทุกคนนะฮะในในหลักกฎหมายเขาก็บอกอยู่แล้วเนี่ยนะครับว่าคุณเป็นผู้ต้องหาผู้สงสัยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณผิด
ครับ
แต่คุณก็มีสิทธิ์ที่จะสู้
อืม
เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าคุณไม่ใช่จริงไหมครับมันมันก็ต้องเข้าสู่ขบวนการนี้แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นขบวนการนี้เกิดขึ้นหรือยัง
ครับ อืม ครับ
<laughs> มันไม่เกิดนะครับก็อ้าวหาไม่เจอนะครับขนาดว่านอนอยู่บ้านคนนั้นคนนี้หาไม่เจอสักที
ครับ
นะครับแล้วผมยกตัวอย่างเช่นในวันที่เขาส่งเฉินจื้อไปให้จีนหมายถึงฮุนเซนส่งส่งไปเบนสมิธอยู่ไหน
ครับ อืม
อยู่ในเมืองไทย
อืมครับอาจารย์
<laughs> เห็นไหมครับเพราะนั้นในแง่ของการร่วมไม้ร่วมมือเนี่ยมันเกี่ยวโยงอ่ะคุณกายพอมันเกี่ยวโยงไปถึงกลไกอำนาจทางการเมืองบ้านที่มีอิทธิพล
อืม ครับ อา
คนใหญ่นายโตอะไรสารพัดเนี่ยมันมันก็เลยใช้กระบวนที่คนบังคับใช้กฎหมายไม่ใช้
อืมอืมอืม
จริงไหม
ครับ
พอมันเป็นอย่างนี้นั่นแหละผมถึงใช้คำว่าบ้านเราเนี่ยมันยังไม่มีกระบวนการนี้ที่เข้มข้น